สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปและคลิปนี้เราก็จะมาส่องความรักความสัมพันธ์ของมือที่สามและคนรักเก่าของคุณ ว่า มือที่สาม ไม่คาดคิดไม่คาดฝันว่าคนรักเก่าของคุณจะทำแบบนี้กับเขา แล้วคนรักเก่าของคุณทำอะไรกับมือที่สามนะคะส่งผ่านพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe และแชร์คุณอาจจะไม่รู้ว่าเอ้ยเขาสองคนมีประเด็นมีปัญหาอะไรกันผิดใจอะไรกันหรือเปล่านะคะใครเป็นคนเริ่มก่อนใครเป็นคนทำผิดก่อนนะคะเราก็อยากจะเป็นป้าข้างบ้าน แล้วเราก็มาสืบ ส่องเรื่องราวชีวิตของมือที่สามและคนรักเก่าของคุณนะคะ สกอร์ปิโอราศีพิจิกธาตุน้ำจูปิเตอร์คนเกิดวันพฤหัส ธาตุดิน ยูเรนัสธาตุลมมิถุนจุดกลุ่ม แคนเซอร์ราศีกรกฎธาตุน้ำเนปจูนธาตุดินพฤษภกันมังกร Earth ธาตุดินพฤษภกันมังกร ไฟธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ปราเซส ราศีมีนธาตุน้ำตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะ และคนรักเก่าของคุณและมือที่สามด้วย รู้สึกว่าจอไม่ตรงนะทุกคน มี 8 21 18 26 20 23 4 แล้วก็ 12 นะคะ นี่น่าจะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าณตอนนี้เวลานี้ สิ่งที่มือที่สามยังคาดหวังกับความสัมพันธ์กับคนรักเก่าของคุณอยู่นะคะเขาคาดหวังอะไร เขาต้องการอะไรจากคนรักเก่าของคุณนะคะ อ่านจิตอ่านใจของมือที่สาม สิ่งที่มือที่สามเขาคาดหวัง จากคนรักเก่าของคุณนะคะ ว่าเขายังต้องการอะไรอยู่ ยังอยากจะให้ความสัมพันธ์มันเป็นแบบไหนหรือว่าอยากได้อะไรกันแน่ สิ่งที่มือที่3ยังคาดหวัง กับคนรักเก่าของคุณคือความสุขนะคะ การดื่มเฉลิมฉลอง การกินการเที่ยว การมีความสุขนะคะ การอยู่ด้วยกันนะคะ รื่นเริงบันเทิงใจสนุกสนานร้องรำทำเพลง นะคะ แล้วก็ คาดหวังในเรื่องของการเงินด้วยนะ ตอนนี้เวลานี้ สิ่งที่คาดหวังได้ไหม ไม่ได้ 5 เหรียญ ทั้งที่ คนรักเก่าของคุณเนี่ย เป็น The Emperor เนาะ มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ใหญ่โต มีรายได้ มีเงินเดือนนะ มีการงานที่มั่นคง แต่รู้สึกว่าสิ่งที่มือที่3คาดหวังจากคนรักเก่าของคุณ รู้สึกว่ามันไม่ได้แล้ว 3 คทาอนาคต มันไม่น่าจะไปถึงเนาะ มันไม่น่าจะอยู่รอดอารมณ์เนี้ยนะ มันไม่น่าที่จะได้อะ ตอนนี้ก็คือแบบเริ่มที่จะรู้สึกทนไม่ไหวแหละ นะ กับสิ่งที่คาดหวังกับสิ่งที่รอคอย แต่ก็ยังไม่ได้สักที เพราะอะไร เพราะมือที่3ไม่สามารถที่จะใช้กฎหมาย ไปบังคับ ไป ข่มขู่ให้คนรักเก่าของคุณมอบในเรื่องของเงินทองรายได้ให้กับมือที่3มันมีเพียงแค่ในเรื่องของการที่คนรักเก่าของคุณกำลังที่จะยุติบทบาทความรักความสัมพันธ์ หรือว่าจบ หรือว่าเลิก หรือว่าเหมือนกับหมดเวรหมดกรรมกับมือที่3แล้วนะคะ กฎหมายก็ไม่มีทะเบียนสมรสก็ไม่มี ไม่สามารถที่จะบังคับให้คนรักเก่าของคุณรับผิดชอบในเรื่องของ รายจ่ายนะที่มือที่3เรียกร้องได้ เขาก็มีการไปปรึกษาหารือบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้าง นะคะ หรือว่าทนายความเอ่ยญาติพ่อแม่พี่น้องเอ่ย เกี่ยวกับในเรื่องของการเงิน เกี่ยวกับในเรื่องของการที่จะต้องมาหักค่าใช้จ่ายจากคนรักเก่าของคุณนะ แต่ก็ไม่เป็นผลเนาะ ทำไม่ได้อะ คือก็ต้องปล่อยไป ฝืนชะตากรรมไม่ได้ ฝืนวิบากกรรมไม่ได้ นะคะ คือเขาอาจจะคิดถึงในเรื่องของการที่แบบ คือถ้ายังทนอยู่ต่อไปนะ อาจจะไม่เหลืออะไรเลยก็ได้นะ ประมาณที่แบบ คือเจ็บช้ำน้ำใจยังไม่พอนะคะ ก็ยังต้องเสียเงินเสียทองนะ มาปนเปื้อมาหมดนะ เปลืองเงินเปลืองทองซื้อข้าวซื้อของให้คนรักของคุณกินอีก อารมณ์เนี้ยคือจะอยู่ต่อไปเหรอนะคะ ความมั่นคงก็ไม่มี อนาคตความสุขก็ไม่มี เงินก็ไม่มี ความรักก็ไม่มีให้ แล้วจะอยู่ต่อไปทำไมอะไรเงี้ยนะ นี่คือสิ่งที่มือที่3คาดหวังแล้วมันเป็นไม่ได้ มันไปต่อไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคนรักเก่าของคุณทำให้มือที่3ผิดหวังจากเรื่องอะไร แล้วทำให้มือที่3มีความรู้สึกว่าฉันไม่อยากจะไปต่อ นะ ฉันไม่อยากจะเป็นครอบครัวอีกแล้ว นะคะ มาดูซิว่าคนรักเก่าของคุณทำให้มือที่สามผิดหวังเรื่องอะไร เพราะเขาคาดหวังสิ่งนี้นะคะ อ่านตามหน้าไพ่นะคะ ไม่มีคู่กรณีนะคะ เป็นเรื่องเล่าพลังงานรวม นะคะ อาจจะตรงหรือว่าไม่ตรงก็ได้ ฟังเพื่อเป็นไกด์นำทาง เป็นแนวทางไม่ซีเรียส ไม่เครียดนะคะ ไม่มีการใส่ร้ายป้ายสีใคร รูปภาพไพ่ออกมาแบบไหน ก็แปลแบบนั้นนะคะ มือที่สามผิดหวัง เพราะมีความคาดหวังเรื่องอะไรจากคนรักเก่าของคุณ เรื่องที่หนึ่ง เขาบอกว่าเขาพยายามแล้ว เขาพยายามสุดความสามารถสุดแรงเกิดแล้ว จนตอนนี้เวลานี้ เขาไม่มีแรงที่จะ ประคับประคอง เขาไม่มีแรงที่จะแบบมีกำลังกายกำลังใจ หรือว่าแรงกายแรงใจในการที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์ เขาไม่หวง เขาไม่หึง เขาไม่อยากได้ เขาไม่อยากครอบครอง เขาไม่อยากจะทำทุกวันให้มันดีที่สุด เขาอยากจะจบตอนนี้เวลานี้แต่มันจบไม่ได้ นะคะ ด้วยการที่แบบเหมือน อาจจะเป็นคนรักเก่าของคุณก็ได้ที่ยังมีอารมณ์นะ ที่ยังมีความโกรธ ที่ยังใช้อารมณ์หรือว่าอาจจะใช้กำลังกับมือที่สาม นะคะ เพราะว่าเหมือนกับไม่ยอมปล่อยให้มือที่สามไปอะนะคะ มันเป็นประมาณที่คำพูดคำขู่นะของคนรักเก่าของคุณที่คอยขัดขวางไม่ให้มือที่สามไปจากเขา นะคะ ไม่รู้ใครจะหนีใครกันแน่แหละตอนนี้ เพราะว่าคนรักเก่าของคุณอาจจะหวังพึ่งพามือที่สาม การงานการเงิน หรือว่าความสุขบางอย่างก็ได้ ก็เลยไม่ยอมปล่อยให้มือที่สามไป มือที่สามผิดหวังมากๆ ตอนนี้มือที่สามไม่อยากจะหึง ไม่อยากจะหวงละ ไม่อยากจะกอดเก็บนะ หรือว่าไม่อยากจะคาดหวังการเป็นตัวจริง การเป็นคู่รักในอนาคตอีกต่อไปแล้ว อยากจะเดินหนีแล้วแต่มันไปไม่ได้นะคะ แต่มันจบไม่ได้ เพราะว่าถูกขู่ และมือที่สามผิดหวังอะไร ผิดหวังจากการคาดหวัง ที่เคยคาดหวัง ว่าหลังจากที่คนรักเก่าของคุณกับมือที่สามคือเขาร่วมเดินทางนะคะ เรียกว่าเลือกร่วมเดินทางไปร่วมกัน ชีวิตปัญหาเขาจะหมดนะคะ สิ้นสุดในเรื่องของปัญหาการเงินนะ และชีวิตของพวกเขาจะมีความสุขในอนาคต แต่ แม้จะมีอาชีพการงานที่มั่นคง หรือว่ามองมือที่3เนี่ยมองว่าคนรักเก่าของคุณมีตำแหน่งหน้าที่การงานดูดีนะคะ มีความมั่นคง แต่รู้สึกว่าสิ่งที่มือที่3อาจจะมารู้ความจริงทีหลัง อาจจะเป็นในเรื่องของการที่วิบากกรรม นะคะ วิบากกรรมที่คนรักเก่าของคุณกับมือที่3ร่วมกันจับมือนะคะ กันทำลายชีวิตของคุณนี่แหละ เขาเพิ่งมาเจอวิบากกรรมร่วมกันไง นะคะ เพิ่งเจอ The Judgment เพิ่งเจอในเรื่องของโชคชะตา ฟ้าลิขิตให้พวกเขานะคะ เหมือนกับเจอกับความวุ่นวาย เจอกับความสับสน เจอกับปัญหาการเงิน เจอกับปัญหาการงาน บุคคลรอบข้าง สังคมรอบข้าง ชีวิตนะ ไม่ได้มีความสุขอย่างที่เขาวาดฝันไว้ เขาวาดฝันอนาคต เขาวาดฝันโลกส่วนตัวนะคะ ที่มีเขาสองคน แต่เผอิญว่ามันไม่ใช่ อาจจะมีคนอื่นๆเข้ามาร่วมอยู่ในโลกตรงนั้นด้วย สร้างความวุ่นวายปั่นป่วนให้กับมือที่3 และมือที่3ผิดหวัง อะไรจากคนรักเก่าของคุณ ผิดหวัง คิดว่าเลือกคนถูกต้อง เลือกความรักที่มันถูกต้อง เลือกคนสวยคนหล่อ เลือกคนที่แบบเหมือนทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่าง อยู่ด้วยแล้วจะมีความสุขสบาย อยู่ด้วยแล้วจะมีเงินมีทองมีกินมีใช้ อยู่ด้วยแล้วจะมีเงินนะ ไปปนเปื้อนะ ไปแต่งสวยแต่งหล่อ ไปศัลยกรรมนะคะ ไปซื้ออะไรปนเปื้อตัวเอง แต่ยิ่งอยู่ไป ยิ่งเป็นตัวเองนะ ยิ่งเป็นตัวมือที่3เองเนี่ย เป็นคนปนเปื้อนะ เป็นคนให้ เป็นคนเปย์ เป็นคนที่แบบหาข้าวหาน้ำ หาเงินหาทอง มาปนเปื้อคนรักเก่าของคุณนะคะ เหนื่อย สายตัวแทบขาด รู้สึกว่าต้องอดทนนะ ต้องปนเปื้อทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ นอกจากเสียตัวแล้วก็ยังเสียเงินนะ ปนเปื้อคือแบบไปไหนไม่ได้อะ ใช้ชีวิตจากที่เคยใช้ชีวิตที่อิสระ ปัจจุบันนี้เป็น The Strength นะ สี่ทนได้ค่ะ สี่ทนได้ค่ะ อะไรเงี้ย เพราะว่าคนรักเก่าของคุณเป็นคนที่รักตัวเอง เห็นแก่ตัว เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัว ชอบกินชอบดื่มชอบเที่ยวนะ มีเพื่อนสังคม เพื่อนฝูงเยอะแยะมากมาย เปย์เพื่อนนะคะ แต่ไม่เปย์ภรรยาตัวเอง และมือที่3ผิดหวังอะไรจากคนรักเก่าของคุณ มือที่3ผิดหวังที่คนรักเก่าของคุณอาจจะเคยพูด หรือว่าเคยบอกกับมือที่3ว่า ฉันจะทำให้เธอมีความสุข ฉันจะทำให้เธอเหมือนกับหมดปัญหา หรือว่าถ้าเธอมีปัญหาการงานปัญหาการเงิน ฉันจะให้เธอเนี่ยเป็นคุณหญิงคุณนายอยู่บ้านเลยนะ ฉันจะไม่มีใครนอกจากเธอคนเดียว นี่คือสิ่งที่มือที่3ผิดหวังจากคนรักเก่าของคุณ แล้วท้ายที่สุดเป็นไง นะคะ คนรักเก่าของคุณก็ไปมีมือที่4มือที่5มือที่6หรือว่าทำตัวไม่น่ารักนะรายได้เงินเดือนที่ได้มานะไม่เคยให้มือที่3เลยนะต้องทวงถามตลอดเลยเอาเงินเดือนเอามาก่อนนะคะรายได้หายไปไหนหมดเอาไปกินเอาไปเที่ยวเอาไปดื่ม เอามากลับบ้านก่อนนะคะเอามาให้ฉันก่อน นะค่าเทอมลูกอะไรเงี้ยคือแบบคือต้องทวงถามอะอะไรก็ต้องถามนะคะคือไม่มีความรับผิดชอบอะไรเลยในเรื่องของค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับลูกเกี่ยวกับครอบครัวเหมือนอยู่ไปวันๆนะคะแล้วก็เหมือนกับ เป็นหมอนข้างให้กับคนรักเก่าของคุณไปงั้นแหละมือที่3ก็เครียดเนาะรู้สึกว่าไม่อยากจะเครียดต่อไปแล้ว มือที่3ผิดหวังอะไรผิดหวังจากที่คิดว่าคนรักเก่าของคุณ หลังจากที่มีการจบความสัมพันธ์จากคุณไปแล้วไปเริ่มต้นกับมือที่3แล้วมือที่3จะเป็น number one ไปตลอดนะคะแล้วมือที่3จะเป็นคนที่ได้รับความรัก นะคะหรือว่าได้รับ ความหลงไหลความชื่นชมความเป็นครอบครัวความเป็น อะไรที่มันมั่นคงอะนะคะรู้สึกว่าตั้งแต่อยู่ด้วยกันมากับคนรักเก่าของคุณมือที่3มีความรู้สึกว่า ไม่มีความมั่นคงอะไรให้เห็นเลย นะคะเหมือนกับมีเพียงแค่เรื่องนะปนเปื้อนะกามอารมณ์แค่นั้นเองแล้วก็ความเป็นครอบครัวมีบ้านนะแต่ในเรื่องของความสุขความสำเร็จอาชีพการงานเป้าหมายในชีวิตอนาคตนะคะ ในวัยชราเนี่ยนะจะสุขสบายเนี่ยไม่น่าจะใช่ละ เริ่มรู้สึกสั่นคลอนกับอนาคตแล้วเริ่มรู้สึกว่าไปไม่ไหวไปต่อไม่ได้แล้วนะเริ่มที่อยากจะฝืนโชคชะตาแล้วว่าเฮ้ยต่อให้เป็นคู่ครองคนรักเนี่ยฉันก็อยากจะเลิกนะต่อให้เป็นเหมือนกับว่าเป็นพรหมลิขิตจัดสรรให้มาเจอกันฉันก็อยากจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่อารมณ์นี้เลยนะคะ มือที่3ผิดหวังอะไรจากคนรักเก่าของคุณเพราะตลอดระยะเวลาที่มือที่3อยู่กับคนรักเก่าของคุณนะคะเป็นครอบครัวเนี่ยไม่เคยมีความเป็นครอบครัวเลยเพราะการเป็นครอบครัวคือการที่ support ดูแลซึ่งกันและกันการที่ดูแลลูกนะคะหรือว่าห่วงใยลูก เป็นการที่เหมือนกับว่าอาจจะมีการรับรองบุตรนะคะคือสิ่งที่มือที่3ต้องการคือจดทะเบียนสมรสหรือว่ารับรองบุตรหรือว่ามีทรัพย์สมบัติมรดกให้กับลูกให้กับคนในครอบครัวหรือว่าการเป็นภรรยาที่ดีจะต้องมีทรัพย์สมบัติมีเงินทองมีในเรื่องของมรดกมีในเรื่องของประกันสังคมอะไรเงี้ยประกันชีวิตนะมอบให้แต่รู้สึกว่าไม่ได้เลยไม่มีกฎหมายอะไรที่จะมายืนยันว่ามือที่3นะคะจะเหมือนกับมีอะไรที่มั่นคงในชีวิตถ้าแบบคนรักเก่าของคุณนะเปลี่ยนแปลงไปมีความสัมพันธ์อื่นหรือว่าอาจจะกลับมาหาคุณเนี่ยมือที่3มีความรู้สึกว่าฉัน ฉันเหมือนไม่มีอะไรเลยในชีวิต ฉันเหมือนไม่ได้อะไรเลย เหมือนเอาคนรักเก่าของคุณไปเลี้ยงดูปูเสื่อเฉยๆ แล้วพอโตแล้วก็ปล่อยให้ไปหากินอะไรเงี้ย เหมือนได้ลูกชายคนหนึ่งอะนะ ไม่ใช่แบบได้สามี ไม่ได้ได้คู่รักคนรักมาช่วยเหลือเกื้อกูลนะ แต่เป็นการได้ภาระอีกคนหนึ่งอะได้ลูกชายได้ลูกสาวอะไรเงี้ยนะคะ ในสิ่งที่มือที่สามผิดหวังนะคะ คืออาจจะเป็นการที่มือที่สามแบกรับภาระทุกสิ่งทุกอย่างนะ ทางครอบครัวคือการกินการอยู่การเป็นพ่อบ้านแม่บ้าน การทำมาหาเงินนะเลี้ยงดูครอบครัวก็เลยทำให้มือที่สามมีความรู้สึกผิดหวังมากๆ ที่ฉันต้องเหนื่อยอยู่คนเดียว ฉันจะมีทำไมวะสามีเนี่ย ฉันจะมีทำไมวะภรรยาอะไรเงี้ย และมือที่สามผิดหวังอะไร จากคนรักเก่าของคุณผิดหวัง จากความเจ็บปวด มันเป็นคำพูด มันเป็นการกระทำนะ ที่เคยมีเมื่อครั้งในอดีตอะ คืออาจจะเป็นเหมือนกับว่าความเจ้าชู้ หรือว่าคำพูดอะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่บอกว่าสัญญาว่าจะรักมือที่สามจะเป็นครอบครัวนะคะ คนเดียวกับมือที่สามคือจะไม่มีความสัมพันธ์อื่น หรือว่านะคะ จะเป็นคนที่ซื่อสัตย์ แล้วก็จริงใจกับคนรักนะ จะสร้างครอบครัวที่มั่นคงไปด้วยกันอารมณ์เนี้ย คำสัญญาตรงนั้นเหมือนมันเป็นคำพูดลมๆแล้งๆนะคะ ตอนนี้เวลานี้ คนรักเก่าของคุณนะ ทำตัวเหมือนกับไปเรียนรู้โลกภายนอก ทำตัวเหมือนกับว่าคือไม่รับผิดชอบอะไรเลย เหมือนเพิ่งเริ่มต้นน่ะ เหมือนใช้ชีวิตเพิ่งเริ่มต้น ยังไม่มีอะไรเป็นหลักเป็นฐาน ไม่มีอะไรที่มั่นคง ไม่มีเงิน ไม่มีทอง ไม่มีความเป็นครอบครัวให้กับมือที่สามเลยนะคะ ทำตัวเหมือนอยู่คนเดียวอะ ทำตัวเหมือนหนุ่มโสดสาวโสด ทำตัวเหมือนเด็กนะ เด็กไร้เดียงสาอะไรเงี้ยนะคะ และมือที่สามผิดหวังอะไรจากคนรักเก่าของคุณ มือที่สามเขาน่าที่จะพยายามที่จะยื้อยุดฉุดกระชาก คนรักเก่าของคุณมาเป็นของตัวเองนะคะ แล้วเป็นการที่เหมือนกับว่าฉันจะแย่งมาทำไมวะเนี่ยนะคะ แย่งภาระมาทำไม แย่งในเรื่องของการที่แบบคิดว่านะคะ แย่งตัวเงินตัวทองนะคะ มาช่วย support ดูแลตัวเองแต่ที่ไหนได้ โอ้โห เป็นการที่ดึงเอาเจ้ากรรมนายเวรจากคุณมาเป็นของตัวเองด้วยซ้ำ ตอนนี้เริ่มรู้สึกเครียดแล้ว ว่าฉันทำอะไรวะเนี่ยนะคะ ว่าฉันกำลังเจออะไรอยู่ สงสัยเจอวิบากกรรมตัวเป้งเลยนะคะ ประมาณนี้มือที่สามมีความรู้สึกว่า จากการที่เขาพยายามแข่งขันนะ ต่อสู้แย่งชิง เอาคนรักเก่าของคุณมาเป็นของเขาเนี่ย เพื่ออะไรเนี่ย ฉันน่ะทุกข์เหลือเกิน หรือว่ามันเป็นวิบากกรรมหรือยังไงนะ คิดทบทวนแล้วทบทวนอีกกับสิ่งที่แย่งชิงมา กับสิ่งที่ได้รับมา มันคือโอกาสหรือว่ามันคืออะไรกันแน่ มันคือภาระเหรอ นะ มันคือก้อนหินก้อนใหญ่ก้อนหนึ่ง ที่ทำให้มือที่สามเนี่ยมีความรู้สึกว่า คือฉันเหนื่อยแล้วอะ ฉันไม่อยากจะแบกรับอะไรอีกแล้ว ฉันไม่อยากจะรับผิดชอบอะไรอีกแล้ว จบได้ไหม หยุดได้ไหม ยุติตรงนี้ได้ไหม ฉันไม่ไปต่อได้ไหม วิบากกรรมสิ่งเหล่านี้ ฉันขอยุติเหอะนะคะ มือที่3คือแบบเครียดมาก นิ่งมากนะ เริ่มที่จะรู้สึกฝืนโชคชะตาแล้วนะ เริ่มรู้สึกว่าวิบากกรรมกำลังทำงานหนักหน่วงกับมือที่3นะคะ กับสิ่งที่ได้รับนะ มันไม่ใช่โอกาสนะ มันคืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ มันคือ เรียกว่าขุมนรกหรือว่าอะไรที่มันเหมือนกับแทนที่มันจะเป็นเงินเป็นทอง มันกลับกลายเป็นภาระที่มันห้อยติดตัวนะคะ ประมาณนี้ชีวิตคือแบบแย่มาก ตอนนี้เวลานี้มือที่3อยากจบ อยากหยุดพฤติกรรมนะคะ อยากเลิก อยากไล่ให้คนรักเก่าของคุณไปไกลๆนะคะ คือไปจากชีวิตฉันสักทีฉันจะได้เริ่มต้นใหม่ ฉันจะไปมอง ฉันจะไปทำให้ชีวิตฉันดีขึ้นนะคะ คืออยากจะตัดคนรักเก่าของคุณออกจากชีวิตแล้ว นี่คือสิ่งที่มือที่3ผิดหวังจากการแย่งชิงมาอย่างเหน็ดเหนื่อยลำบากนะคะ กว่าจะได้มาก็คือแบบไม่คิดไม่ฝันเลยว่า ชีวิตจะต้องเจอวิบากกรรมอะไรขนาดนี้นะคะ ฟังเพื่อไปแก้น้ำทางเป็นแนวทาง ไม่ซีเรียสไม่เครียดขอบคุณทุกการติดตามค่ะ